ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นแล้วก็ลองสามขาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะฮะ นี่นะครับก็คือเจ้าตัวที่มาเปลี่ยนตัวหุ้มเบรกมือนะครับ วิธีการแกะนะครับก็คือดึงขึ้นมาเลยนะครับ มันเป็นกิ๊บอยู่แล้วครับ ดึงตรงได้เลยนะครับ ออกแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้ BigChorn นะครับ ก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมาใส่อะไรเพิ่มเติมแหมขนจมูกแพรม นะฮะจะมาใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับหลังจากเมื่อวานที่ได้เกริ่นไปนะครับ เนื่องจากไปตั้งศูนย์นะครับ สรุปแล้วตั้งไม่จบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเปลี่ยนบูชปีกนกทั้ง สี่ ตัวด้วยสำหรับเชฟ AVEO ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับ ก็มีเมื่อวานนะครับที่ทำเพิ่มเติมไป อันนี้จะบอกคร่าวๆไม่ได้ไม่ได้จะเคลมหรือจะโชว์นะครับ แต่ว่าก็อยากให้รู้ไว้ว่า ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ไปเปลี่ยนจุดเดิมซ้ำนะครับ ก็คือไม่เป็นการยกตัวอย่างถ้าผมเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไป เอ่อลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซ้ำสองนะครับ เพราะว่าถ้ามันยังไม่ถึงระยะเนี่ยถูกไหมครับนะฮะก็จะเป็นการเอ่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะครับ อย่างเมื่อวานเปลี่ยนเรือนไมล์มานะครับ เปลี่ยนเรือนไมล์มานะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยต้องขออภัยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เนื่องจากถ่ายไม่ได้นะฮะคือก่อนหน้านี้ไมล์เนี่ย มันตก ไอเกจความร้อนเนี่ยมันไอเกจความร้อนมันขึ้น แต่ว่าเกจน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ นะครับ ก็ไปเปลี่ยนมา แล้วที่ผมไม่สามารถถ่ายได้เนี่ย ก็เพราะว่า เออมันมันไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ดีนะครับ แล้วเขาก็เขี่ย ทำให้เลขไมล์เนี่ยเท่าเดิมได้ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย นะฮะ นี่แหละคือจริงๆแล้วมันก็ สำหรับเอ่อพวกเต็นท์รถต่างๆนะครับเราก็ควรจะต้องระวังให้ดีนะครับนะครับ เพราะว่ามีการกอไมล์ได้นะครับ แล้วก็ตามจริงแล้วก็สามารถ เช็คได้นะครับ จากศูนย์บริการนั้นๆนะฮะสมมติเราซื้อรถโตโยต้าแล้วก็เช็คจากศูนย์โตโยต้าได้นะครับ โดยจะมีการเช็คพอร์ตเป็นรายกลุ่มอยู่นะฮะพวกนี้จะมีนะผมก็มีผมก็อยู่ในกลุ่มแบบนั้นด้วยนะครับ นะฮะแต่ว่า อย่างนี้เราเราเช็คสำหรับรถตัวใหญ่ๆเท่านั้นนะครับอ้าวแล้วก็มาถึงอะไรที่เราจะใส่วันนี้นะครับ ก็จะมีที่เท้าแขนนะครับหนึ่ง แล้วก็เอ่อเห็นเบรกมือไหมครับที่ข้อเบรกมือนะครับ ก็ ผมก็ซื้อมาแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะข้อเบรกมือมันเปื่อยๆนะครับ นะครับตรงตรงจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปใส่กันดีกว่าเนาะ นะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ก็คร่าวๆมีประมาณนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปถึงที่ก่อนเลยเดี๋ยวเราไปใส่เดี๋ยวจะมาใส่พร้อมกันนะครับไป เอาละครับตอนนี้เราก็จะมาเช็คบูชนะครับ ปีกนกนะฮะสำหรับเช็ค AVEO นะครับ หรือทุกรุ่นเลยนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าบูชปีกนกหลวมนะครับ ก็ตอบรู้รู้ได้ก็ต่อเมื่อเราขึ้นไม่แรงนะครับ แล้วก็บางคนที่สังเกตการไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับ เราขึ้นไม่แรงล้อลอยล้อลอยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราโยกล้อซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ มันโยกได้นะครับ ซ้ายขวา นะครับ ทีนี้เราก็จะลองก้มไปดูข้างล่างนะครับว่า ตัวที่มันหลวมเนี่ยมันหลวมมาที่จุดไหน นะฮะตัวนี้เองนะครับเห็นไหมครับปีกนกมันขยื่นได้นะครับ เอาใหม่นะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะสิ่งที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนก็คือบูทนะครับโดยการถอดออกมานะครับทั้งปีกนกแล้วก็ นำมาอัดข้างนอกนะครับแล้วก็ ทำการใส่กลับเข้าไปนะฮะ นะฮะโอเคเดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนดูเลยแล้วกันตัวนี้ต้องเปลี่ยนสองข้างเลยครับที่ผมตั้งใจไว้แต่ที่แรกคิดว่าช่วงล่างดีซะแล้วนะฮะโอเค ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นแล้วก็ลองสามขาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาดูนะฮะ นี่นะครับก็คือเจ้าตัวที่ขาดนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองดูฝั่งนู้นกันนะครับ เอาละครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับ อาการนี้เนี่ยทำให้เบรกแล้วเลื้อยนะครับ นะครับพวงมาลัยจะล่อนๆนะฮะ ถ้าเราสังเกตว่าขาดตัวเดียวนะครับเวลาถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนคู่ไปเลยนะฮะ โดยมากแล้วช่างก็จะเปลี่ยนคู่นะครับเพราะว่ารอบหน้าจะได้ไม่เสียค่าแรงฟรีๆโดยโดยโดยที่เราจะมาเปลี่ยนตัวหน้า นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอ จัดการก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งไปซื้อที่ร้านอะไหล่สายสีนะครับตอนนี้ร้านอะไหล่มีมีทั่วไปแล้วนะครับแต่ถ้าใคร ไม่รีบนะครับดูอาการแล้วก็สามารถสั่ง Shopee ได้เลยนะครับบางทีก็มีโค้ดลดนะฮะอะไรต่างๆก็ถูกกว่าเยอะเลยนะฮะนี่ของตรงรุ่นนะครับ AVEO เล็ก อาวีโอ้ เล็กนี่คือตัวใหญ่นี่คือหน้าตาของตัวใหญ่นะครับ เราต้องใช้เครื่องอัดนะครับอัดเข้าไปตรงนี้นะฮะอ่ะโอเคครับลุยเอาละครับตอนนี้เราก็อัดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวเล็กนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการอัดตัวใหญ่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะประกอบกลับเข้าที่นะครับผมโอเค เอาละเมื่อเราได้ อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับและตัวใหญ่และตัวเล็กนะฮะแล้วเราก็จะมาใส่กันเลย เอาละครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการใส่นะครับก็เดี๋ยวขอตัวใส่ก่อนนะครับผมเอาละครับต่อไปเราจะมาเปลี่ยนตัวหุ้มเบรกมือนะครับ วิธีการแกะนะครับก็คือดึงขึ้นมาเลยนะครับ มันเป็นกิ๊บอยู่แล้วครับดึงขึ้นตรงได้เลยนะครับออกแล้วนะฮะ เราก็ค่อยๆดันย้อนขึ้นมานะครับส่วนวิธีการใส่เนี่ยเราก็ค่อยๆใส่ครอบเข้าไปแล้วก็ลงไปเหมือนเดิมครับง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครจะฝากสั่งซื้อนะครับก็สามร้อยบาทนะครับส่งถึงบ้านเลยนะครับ ชิ้นละสามร้อยบาทนะครับสำหรับคนที่ใช้เชฟนะครับตรงนี้ก็โฆษณาไว้ <laughs> ครับเดี๋ยวขอใส่ก่อน อ่านะครับเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่เล่นกลนะครับนี่เสร็จแล้วจริงๆครับมันใส่ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ล็อกให้มันอยู่ตรงที่ล็อกครับตรงนี้ก็จะทำให้รถคุณดูใหม่นะครับแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับต่อไปเราจะมาใส่เจ้าตัวนี้กันนะครับที่พักแขนนะครับทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูกันเอาละครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการใส่เจ้าตัว เท้าแขนนะครับกลางแล้วก็เจ้าตัวหุ้มเบรกมือนะครับเท้าแขนกลางแบบนี้ก็ชั้นแรกจะใส่โทรศัพท์ได้นะครับชั้นที่สองเนี่ยก็จะใส่ของใหญ่นะฮะ นี่ครับ อ่าก็สามารถใส่ของได้เนาะสองชั้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี้ยก็จะวางแก้วได้นะครับ นะครับก็คือเดิมทีมันจะมีที่วางแก้วน้ำอยู่แค่อันเดียวนะครับแต่นี้มันก็ไม่ไม่ทำให้เสียหายไปนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ ปรับไปหน้าไปหลังอะไรเงี้ยฮะนี่ย่นได้ เดินหน้าได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่เราถนัดนะครับ นะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะว่าวันนี้เราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เอาละครับหลังจากนี้ลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลองรถนะครับตอนนี้ก็เบรกเนี่ยรถไม่รู้สึกว่าดึงซ้ายและดึงขวาแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อถ้าคนไม่สังเกตเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับแต่ว่า พอเราเอ่อโฟกัสไปที่มันนะเนี่ยเราจะรู้สึกได้นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ยังไม่รู้สึกนะพอไป ที่ร้านตั้งศูนย์มาร้านตั้งศูนย์เขาบอกแล้วชี้ให้ดูเนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยอ้าวหลังจากนั้นมารู้สึกเลยนะฮะ <laughs> อุปทานบอกก็ไม่รู้แต่มันใช่นะครับเพราะมันขาดเยอะมากเลยนะฮะ นะครับตอนนี้ก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับสรุปกันนะครับเอ่อตอนนี้เนี่ยที่ทำไปแล้วนะครับก็จะมีเอ่อ ไปเปลี่ยนเรือนไมล์นะครับเป็นของมือสองมานะครับแล้วก็ เอ่อเพิ่มเติมเข้าไปก็จะเป็นตัว เอ่อทับแขนนะครับพักแขนนะครับแล้วก็ที่หุ้มเบรกมือนะครับ นะครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะดูอะไรเพิ่มเติมอีกครับเพราะว่า เอ่อ ต้องไปตั้งศูนย์อีกด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยยัง ไม่ตรงดีนะครับแล้วก็ จ่ายตังค์ไปแล้วแต่วานแล้วสี่ร้อยนะครับ นะเดี๋ยว นั่นนะต้องวิ่งไปร้านเดิมนะพอดีเมื่อวานไม่ได้ทำแถวบ้านนะครับไปทำ ขับรถไปลองรถนี่แหละนะครับจะวิ่งไปที่ทำใหม่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะอาจจะ ไม่ไปทำร้านเดิมนะเพราะมันไกลนะครับเมื่อวานวิ่งไปเอาใหม่นะครับ ก็อาจจะทำแถวบ้านเอานะครับสี่ร้อยไม่เป็นไรขี้เกียจเติมน้ำมันไปไกลแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา ชมแบบเต็มๆกันนะครับเร็วๆนี้ก็จะได้รีวิวกันแล้วนะครับผมสวัสดีครับ แล้วครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนบูชนะครับปีกนกเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมาตั้งศูนย์นะครับก็เดี๋ยวใกล้จะได้ออกสู่ตลาดแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีลูกค้าวิ่งมาดูก่อนนะครับนะฮะ จะมาดูแล้วก็จัดไฟแนนซ์ก่อนนะครับก็เดี๋ยว อย่างไรเดี๋ยวอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเรื่องการดูแลรถนะครับบูชปีกนกแล้วก็อะไรต่างๆนะครับที่ผมใส่เข้าไปนะครับอยากรู้อะไรก็สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะตอบนะฮะและผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมครับสวัสดีครับ